นายกพร้อมสร้างภาพรวมใหม่ในวันสุดท้ายของการประชุม APEC นายกอนุทิน ยกระดับความร่วมมือภูมิภาคเอเชีย-แปซิฟิก ในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายกรัฐมนตรีอนุทิน ชาญวีรกูล ทรงเตรียมเป็นอย่างดีในการเสริมสร้างความร่วมมือภูมิภาคเอเชีย-แปซิฟิก ณ ประเทศเกาหลีใต้ นายกทรงเข้าร่วมการประชุมผู้นำเขตเศรษฐกิจ APEC APEC ครั้งที่ สามสิบสอง ในวันสุดท้ายของการประชุม โดยมีหัวข้อการประชุมว่า Preparing a Future Ready Asia Pacific ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมของภูมิภาคเอเชีย-แปซิฟิกในอนาคต แนวทางการเสริมศักยภาพภูมิภาค ในการประชุมนี้นายกทรงเตรียมนำเสนอแนวทางการเสริมสร้างศักยภาพของภูมิภาคเอเชีย-แปซิฟิก ซึ่งจะมุ่งเน้นการสร้างความร่วมมือและการพัฒนาที่ยั่งยืนให้กับภูมิภาค การตอกย้ำบทบาทของไทย นายกยังตั้งใจจะตอกย้ำบทบาทของประเทศไทย ในฐานะหุ้นส่วนที่สร้างสรรค์ และพร้อมที่จะขับเคลื่อนความร่วมมือในภูมิภาคเอเชีย-แปซิฟิก ให้ก้าวสู่อนาคตทำให้ภูมิภาคมีความมั่นคงและยั่งยืน แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจ การเสริมสร้างความร่วมมือภูมิภาคเอเชีย-แปซิฟิกนั้นมักจะเป็นเรื่องราวที่ซับซ้อน และมีข้อผูกพันมากมายมีความคิดเห็นต่างๆจากหลายฝ่ายว่าควรจะมีการพัฒนาที่เป็นระบบและยั่งยืนอย่างไร และบทบาทของแต่ละประเทศในภูมิภาคนี้ควรจะเป็นอย่างไร คุณคิดว่าอนาคตของภูมิภาคเอเชีย-แปซิฟิกควรจะเป็นอย่างไร นายกทรงมีวิสัยทัศน์และแผนการที่ชัดเจนในการพัฒนาภูมิภาคนี้ ซึ่งอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาที่มีผลกระทบในระยะยาวแต่ก็อาจมีข้อคิดเห็นต่างๆอยู่ในหัวข้อนี้ อย่าลืมติดตามและแสดงความคิดเห็นของคุณในเรื่องนี้มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างอนาคตของภูมิภาคเอเชีย-แปซิฟิกที่ยั่งยืนและมั่นคง